นมัสการครับผมพระอาจารย์
เอาเจะเริ่มพรคนมีโชคเอารับพรเลยเอา มารับพรบ่
<laughs>
เอาก็จะพรก็ว่าก็จะได้พรมาแม่นบ่ก็จะรับให้พรตัว
อย่าฟ้าวครับผมอย่าฟ้าวหลายให้ผมแจกจักหน่อยก่อนแน่โอ้ยเห็นว่ากระได
บ่ จักแล้วว่าอยากรับพรก็จะรับให้รถตัวเนาะ
<laughs> แววแววตั้งแต่เช้าเลยมือนี่ได้แววแววมาวัดมาแล้วมาแล้วที่เด็ดมาแล้วว่าสั่น สรุปแล้วเด้ว่าสั่น แววแววดิครับอาจารย์
เออบ่ต้องแววดอกอีหลีนั่นแหละ อย่ามาแววแววทน อีหลี
แต่ว่ามื้อนี้ครับผม
ว่า
มานำส่งบุญให้ FC ครับ
โอ้เอาสาธุสาธุเฮ็ดหยังล่ะ
อัน เพิ่นมา
กำแพงบ่
กำแพงครับผมมาหัวเม็ดผมสั่งกำแพงนี่ล่ะ
อ๋อ
ครับมื้อนั้นลงความคืบหน้าไปให้เพิ่นเบิ่งกำแพงเฮาก็ ฟังทางทิศใต้นี่ไปให้ว่าประมาณ
คุณนะ
เกือบสุดแล้วนะครับเนาะเหลืออีกประมาณ
ทา เสา
รอเสาเพราะว่าผมเห็นเสาว่างอยู่หัน4ต้น
มันบ่พอเลย ถ้าไปสุดแล้วมันสิเป็นสิที่เหลือมันเหลือหกต้นนะสุดนี่
ครับ
เขามาส่งทีละสี่เขาเฮ็ดได้เท่านั้น
หก ครับร้านวัสดุก่อสร้างก็เฮ็ดบ่ทันเนาะคนสร้างหลายอีหลี ครับ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอาเห็นความคืบหน้าแล้วเพิ่นก็ อยากมาซอยนะมาร่วม
เอาสาธุสาธุ
นะครับ ครับแต่เมื่อนั้นคุณแม่อุบลรัตน์หลักรัตน์ บ่แน่ใจว่าผมแจ้งชื่อเพิ่นไปแล้วยังนะครับเนาะ
จักแล้วผมจะนำดิ
ครับมารอบที่แล้ว บัดนี้ล่าสุดนะครับมี พี่น้อยนะครับ FC อยู่ทางกทมนะครับ พี่ฉัตรกรสุรชัยและครอบครัวนะครับแล้วก็ นายแพทย์สมคิดสุรชัยนะครับเพิ่นร่วม เฮ็ดร่วมสร้างร่วมบุญมา2ช่องครับผม ครับแล้วก็มีคุณพี่ณัฐฐา1ช่อง นะครับแล้วก็คุณ สุนี จงมีและเพื่อนไม่ประสงค์ออกนามมาสั่นครับเพิ่นกะ ร่วมมาตามกำลังศรัทธาตาม กำลังเพิ่นครับผม
สาธุสาธุ
ครับแล้วก็ล่าสุดผ่านมาทางพระอาจารย์เนาะครับพ่ออภิสิทธิ์และแม่ดอกอาจพิษงามเนาะ
มีว่านเมื่อวานนี่ช่องหนึ่ง
ช่องหนึ่ง ครับ
นางสาว บ่ทันได้มาเขียนหรอกลืมแล้วแต่เพิ่นเฮ็ดอันอุทิศให้พ่อเพิ่น
อ๋อครับ
ที่เสียไปแล้ว แต่ว่าเฮ็ดแม่ก็ทันได้เสียหรอกคนอุดรนี่ละ
ลืมซื้อเพิ่นพร้อม
ลืมชื่อเพิ่น
เอ้าพระอาจารย์
เอาก็สิเขียนอยู่แต่ว่ามันลืม
โอ
มันก็จะได้ไป้หามาเนี่ยนะแต่ว่าเพิ่น โอนมาเมื่อวานประมาณ6 โมง 6 โมงแลงนะ
อ๋อครับผมครับ เอากะยังไงกะ
นั่นเลยจะบ่ได้จะมาเขียนหรอกว่าต้องมีกันจะไปเอาแล้วนี่คนมีโชคกีตา
ครับผม <laughs> เอาจังไดกะอนุโมทนาสาธุน้ำ FC สายบุญทุกท่านเนาะครับเนาะ
ก็ไอ้ทั้งอุดรน้ำนี่ละ
ครับ ครับ
รับพ่อน้ำกันโลดสนาว
รับพรนำกันเด้อครับผม
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปปติ เอติตังบริตังตุมหังคิปะเมวะจะเมตันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโตยตามณิโชติรโตยถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะวิวาทนสีลิสสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุขอเจริญเจริญเด้
สา ธุสาธุ
อ FC ที่ร่วมทำบุญนำ นะคนมีโชค
ครับผมสาธุสาธุ
เจริญเจริญเด้อ
สาธุครับผม
เป็นสะพานบุญผ้ามานะ พระอาจารย์ก็อยู่แต่วัดนี่ละ เดี๋ยวมีคนบ่มีคนมีโชคมาซอยกันจังไดเนาะซั่นเนาะสิบ่นอนอ้าปากสะวออยู่บ่
<laughs> นี่ละใกล้แล้วครับผม ก็ น่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะเหลืออีกแป๊บหนึ่งเนาะ เหลืออีก ด้านนี้เสร็จด้านทิศใต้เสร็จต่อไปก็จะเป็นด้านตะวันตกแล้วก็ด้านทางทิศเหนือ นะครับ นี่ก็คือความคืบหน้าของที่ว่า เฮ็ดกำแพงนะครับ รั้ววัด นะครับเดี๋ยวจังไดกะ บัดนี้ก็สิสอบถาม ความคืบหน้าตัวเลขนี้ครับบัดนี้ผมพระอาจารย์ แว่วๆเลยนี่ครับบัดนี้
บอกว่าบ่แววมันอีหลีแล้ว
<laughs> ความคืบหน้า <laughs> อีหลีแล้วมันว่าครับรอบนี้
บ่แววบ่หยังอีหลี
โอ้ ยนี่ล่ะโอ้ยผมแบบ FC เพิ่นถาครับนี่แหละครับพระอาจารย์
เบ็ดเสร็จแล้วซ้ำนี่ล่ะจบ
ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้ก็บอกว่าให้เอาไปแนมเบิ่งสะก่อนจังใดก็ ให้ล่อให้พระอาจารย์สรุปให้สะก่อน นะครับผู้ใดอยากไปเลือก จับลอตเตอรี่ก็จังค่อยว่ากัน นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเอาเดี๋ยวบางท่านเพิ่นอาจสิบ่ทันได้รับชมเนาะเดี๋ยวผมสิสรุปคร่าวๆนิดนึง
ฟังด่วน ที่แรก เขาจะมาสรุปวันที่15บ่
ครับ
ต้องใส่ฝ้าวไรบ่ท่านบอก ก็เลย มาก่อน
มาก่อนเมื่อคืนนี้
มาสรุปก่อน
มา เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือปูนี่ครับเอาไข่มาให้เนาะ
นั่นล่ะ
ตองวดปูเอาไข่มาให้หนึ่งตะกร้าบอกว่าฝากไปให้มันแน่ ไปให้บักอันนั่นละไข่ตะกร้าหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าในตะกร้านั้นมีกระดาษปีน้อยอันนึง นะครับปูบ่ได้เว้าถึงกระดาษบ่ได้เว้าถึงนั่นดอกพระอาจารย์กับสายตาดีครับตาไวขนาดครับเรียบปั๊บแปบไปเห็นทันทีตัวเลข
อุ่นแล้วเนาะ
<laughs> เห็นตัวเลข เขียนอยู่ในตะกร้าไข่เนาะครับเนาะพระอาจารย์เนาะ เนี่ยนี่ครับ907นะครับตัวเลขที่เห็นเขียนอยู่ในตะกร้าไข่คือ907โอ้ยสมุดกระมุนหมดแล้ว ใส่งาน2งวดเล่มนี้ <laughs> เนี่ยครับ
บ่มีคลิปไผ
วางดีๆครับ
ซุมื้อนี้มีแต่อาจารย์ไก่อาจารย์ไก่ญาติเพิ่นเบื่อซั่นเนาะ
โอ้ยกะ
จังว่าไรก็มีโชคนี้เห็นตอน
บ่ได้ไปทางอื่นครับ <laughs> ช่วงนี้ มีภารกิจส่วนตัวนะครับผม แล้วก็นั่นแหละครับหลักๆก็อีกอันนึงก็คือ เรื่องตะกรุดให้ FC เพิ่นนั่นล่ะ ครับเอานี่ก็คือ ตั้งแต่ตองงวดมาเนาะครับเนาะ907ที่ปูเขียนใส่ตะกร้ามาแต่ว่าปูบ่ได้พูดถึงตัวเลขแม้แต่ครั้งเดียว นะครับบอกแค่ว่าฝากไข่ไปให้มันแหน่ให้บางอันนั่นละ พระอาจารย์ก็ได้แปลความฝันไข่นั่นเป็น05นะครับ
ถ้าเพิ่น
แล้วหลังจากนั้นพระอาจารย์บอกว่าวันที่19ค่อยเข้ามาเด้อ
ถ้าเพิ่นก่อน
<laughs> แล้วมาสรุปวันที่19บ่แม่นค่อยเข้ามาใหม่ค่อยเข้ามาเอา ผมจำได้ดีเลยพระอาจารย์บอกเมื่อนั้น แล้วพระอาจารย์ก็เชี้ใช้ไปบอกว่าสร้างเพิ่นสิมาเอาเงินเพิ่นสิมาเบิกเงินแม่นบ่
สร้างเพิ่นสิมาเอาเงินดีๆเนาะ จักสิว่าจั่งใดวะที
<laughs> วันที่19นะโอ้ยสร้างเพิ่นบ่นัดหลายมื้อนั่นดอกแต่เพิ่นมานี่เพิ่นเบิกโลดครับพระอาจารย์ <laughs> บัดนี้ หลังจากนั้น นะครับหลังจากนั้นนี่ นางฟ้าเพิ่นมา โอ้ยบ่แม่นตัว
ก่อนที่นางฟ้าสิมาปู่บอกว่าถ้าเพิ่นก่อน
แม่นปูเอามือบังเลข7ไว้นี่ โอ้ผมก็
นั่นแล้ว
หลงลืมแล้วครับตอนนี้คือสมาธิบ่ค่อยมีปานใดครับวุ่นวายหลายอย่างนิดหนึ่งเนาะปู่บอกว่าปู่มาแล้วเอามือปิดเลข7ไว้ นะครับปิดเลข7ได้บอกว่าถ่าเพิ่นก่อนแต่ว่าเลข7ก็บ่ให้ทิ้ง นี่คือที่ปู่บอกไว้ นะครับเลข7ก็บ่ให้ทิ้งแต่ว่าเอามือปิดไว้พระอาจารย์ก็เลยวง90ครับบอกว่าให้คนมีโชควงโลดตัวนี้เพราะว่าปู่บังเลข7ไว้แล้วให้เห็น2ตัวคือ90นะครับมือนั้นก็เลยวง90ไปให้ หลังจากนั้นอีกบาทนี้นางฟ้ามาบาทนี้ นะครับ นางฟ้ามาเพิ่นบอกว่า
ถือไข่เอาตะกร้ามา ตะกร้ามาเก้าตะกร้า
9ตะกร้า ตะกร้าไข่มา9ตะกร้า นะครับบัดนี้เรา เอาขึ้นมาถวายบนกุฏิเก้าตะกร้านี่แต่ว่าบ่ได้บอกว่าไข่เนี่ยมีจักฟอง แต่ว่านับเป็นตะกร้าได้9ตะกร้า นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นมารอวันพระนำมันบ่ครับเฮ็ดบุญวันพระนำนะครับ
บ่อนพระแล้วเพิ่นสิมาสรุปสิมาคุยกับปู่สิมาสรุปวันที่15
ครับวันที่15ว่าซั่นวันที่15จะมาสรุปว่าซั่น
แสดงว่าญาติมันยังไงบุก็เลยมาเร็วก็เลยมาสรุปแล้วเมื่อคืน
<laughs> ครับ บาดนี้มาก่อนนั่นบาดนี้ มาเมื่อคืนนี้เลยล่าสุดนี่สรุปจังๆเลยบาดนี้ บาดนี้เพิ่นมาว่าจังได๋นะครับบัดนี้ถึงคิวพระอาจารย์แล้วดิครับบัด
บ่ว่าหยังหรอกสรุปตัวนั้นล่ะ
<laughs>
กับปู่มือออกแล้วก็สุด กันเล่นเนี่ย เพิ่นคงใช้บ่ได้เคลียร์กันแล้วเด้
ครับ
ใช่ล่ะอยู่ใช่ล่ะตัวเลขเสียเงินอยู่ใช่ล่ะ
ฮะ ตัวสีน้ำเงินบ่ครับ
อยู่ใช่ล่ะ
ปึ๊บ อ่ะนี่ครับก็คือสรุป
นี่เพิ่นก็สรุปแล้ว
มือนี่ครับวันที่9 กุมภาพันธ์ 2566 ครับนี่คือเป็น บทสรุปของตัวเลขครับ
ใส่เพิ่นบังไว้นี่เก็ดเพิ่นสิไปใส่เลข3ตัวว่าแม่นอีหลี
บังเจ็ดไว้ก่อน นะครับ
เพราะ05เพิ่นบ่บังเด้
ครับ
เพิ่นบังแต่เลขเก็ดเอา90ไว้
ครับเอา
บัดนี้พอดีนางฟ้ามาเรียบร้อยนางฟ้าตะกร้ามาเก่า กับไข่มากก็เลยมันจะเป็นต้ม 90บัดนี้เลข3ตัวเพิ่นก็เลยเอานั่นน่ะเก็ด
ครับ
ร่วมกันกับตัวนั้นกับ05บัดนี้
ให้ว่าเพิ่นเอา7มาใส่05บาทนี่
มันเก็บไปใส่05นั่นน่ะ มันก็ได้จะเป็นตัวนั้นมันก็ไว้เบ็ดเสร็จแล้วสรุปแล้ว ซ้ำนั่นน่ะ
ครับ เพิ่นเอาเลข7มาร่วมกับเลข05ครับผม
เพิ่นถึงเลขเจ็ดมาใส่ท้ายเลขห่างนะ
ครับ ให้ว่าบาทนี้907นี่สิเหลือแต่90เพราะว่า7นี่ตอนแรกเพิ่นบังไว้บาทนี้เมื่อคืนนี่เพิ่นเอาเลข7ลงมาใส่เลข05
มันก็จะได้เท่านั้นนะบัดนี้ มันก็จะเป็น057
ครับ
กับ90
เลข3ตัวจะเปลี่ยนจาก907เป็น057ส่วน90ก็จะเหลืออยู่แค่ เท่านั้น
90พระอาจารย์เน้นไปที่ล่าง
90นี่ ถ้าสมมุติมาเนาะครับเนาะเพราะว่าอีหยังมันก็บ่แน่นอนอันนี้ก็คือ
แต่ว่าเน้นที่เน้นไปที่ล่าง
ครับ ถ้ามา น่าจะ ไปล่าง นะครับนี่คือความคิดเห็นของพระอาจารย์นะครับเด้อ แต่ว่าจะเสื้อลายนะครับผมเพราะว่าบางเทื่อพระอาจารย์ก็คิดบ่ถึงคือกัน <laughs>
โธ่โธ่โธ่ มันก็แม่นอีหลีน่ะอันนี้บ่คิดบ่ถึง
ครับมันบ่มีอหย่างแน่นอนครับอาจารย์เนาะเพราะว่า
แต่ว่าป้าอาจารย์เน้นล่างซื่อ
ครับ
บ่แม่นว่าให้ FC ซื้อตารางเด้
ครับให้เอาไปพิจารณาดีๆนี่คือพระอาจารย์ก็มีความฝันอีหยังพระอาจารย์ก็เอามาเล่าสู่ฟังแล้ว นะครับบทสรุปสุดท้ายที่นางฟ้ามานะครับหลังจากถวายไข่ เก้าตะกร้าแล้วนะครับแล้วเมื่อคืนนี้ก็น่าจะหารือคือหยังกับปู่ นี่ล่ะก็เลยกลายเป็นเอาเลข7มาใส่กับเลข05
สรุปคือ ของปู่พุ่มกับนางฟ้านี่เป็น057กับ90
ครับ057กับ90
อัน19กับ15น่ะถามคนมีโชคเบิ่ง
19กับ15นี่ของคนมีโชคนะครับเนาะ
พระอาจารย์เว้าเรียงเว้าหยังขึ้นก็บ่ได้บัดนี้
เห็นไหมตอนนี้นี่พระอาจารย์บ่อยากเว้าสองอย่างครับหนึ่งคือเวลา <laughs> สองคือวันที่ครับผม ถ้าเว้ามากบ่ได้เขียนปั๊บแปบเลยครับผม <laughs> เอาก็ถือว่า สรุปสุดท้ายแล้ว นะครับ นี่ก็คือ ให้ว่าถ้า FC ท่านใดเห็นแล้วเบิ่งแล้วชอบเด้ว่าสั่นอยากจะเอาไปลงทุนก็สามารถ นำไปลงทุนไปหาเลือกจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลย
ลงทุนเลยบัดนี้
นะครับ ครับสามารถลงทุนได้แล้วครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้บอกว่าให้เบิ่งไว้ซะก่อนรอสรุปนะครับซึ่งตอนนี้สรุปแล้วครับผม
เบิ่งก่อน
ตอนแรกเพิ่นว่าจะมาสรุปวันที่15เนี่ยบ่แม่นเพราะว่าเพิ่นอาจจะมีธุระไปทางอื่น นะครับหรือ15จะเป็นปริศนากับบ่ฮู้คือกันครับผม
โอ้ บ่ฮ้อนเลย
บ่บอกเวลาบอกเที่ยวนี่ค่ะอาจารย์
อย่าบอก <laughs> บอกเวลา
บ่ได้บอกบ่ซุเที่ยคือบอกซั่นดอก แต่ว่าตามที่เฮาสังเกตไอ้ตามความฝันเนาะคันขึ้นมาถวายเทิงๆแม่นอยู่เทิงๆโลดเดะบ่ได้ก็ได้
มันนี่ก็บ่ฮู้
ครับ
บ้าตามสังเกตนางฟ้าอยู่ตารางก็เป็นอยู่ตารางนี่แต่เก่า
ถ้าเพิ่นถวายอยู่ข้างล่างเนาะ
คันเพิ่นถวายบัดนี้เพิ่นขึ้นมาพี่บ่ซั่นดิ
ตะเกาก่อน
ขึ้น
ครับ
คันขึ้นมาพี่ก็สิไปอยู่เทิงๆคือเพิ่นว่า
มาพี่ละ จักอันนั้นก็บ่ฮู้จักกันจังเนาะ
จ้า
ให้ไปพิจารณาเอานะครับตามความชอบไผมัน นะครับแต่ว่านี่ก็คือ ตัวเลขก็มีอยู่2ชุดนั่นแหละครับ
นั่น
ก็คือ057กับ90นะครับนี่คือในส่วนของปูภูมิกับนักฝ่านะครับส่วน19กับ15นั้น
บูคนมีโชค
<laughs> คนมีโชคเขียนไว้ให้แนมครับผม
คนมีโชคจับ
นะครับ
ยังเว้ายังเว้าเลขก็บ่ได้เว้าเป็นเลขก็บ่ได้วันซุมื้อนี้โอ้ เขียนปั๊บเขียนปั๊บเลย
<laughs> แบบ คันได้ยินว่าบอกเวลากับบอกวันที่นี่ คือมันอดบ่ได้เด้ครับอาจารย์เพราะว่า3ครั้งแล้ว นะครับ3รอบแล้วดิตั้ง
ก็มาตามเวลาเนาะ
แมน
มาตามเวลา
เวลาแล้วก็ วันที่
น่ะ
ครับ3ครั้งแล้ว นะครับ อันนี้เขาก็บ่ฮู้เนาะบางเทื่อปู่เพิ่นก็ ให้ เพิ่นบ่ได้ให้แบบแจ้งๆดอกเพราะว่าปู่เพิ่นเคยบอกไว้แล้วว่าคอยเก็บกินนะครับ เพิ่นก็สิมีปิดๆบางๆแน่
ที่แรกว่าจะให้คู่นึงหั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้นางฟ้ามาอ่อนอัวช่วงนั้นมาอ่อนอัวนำ <laughs> ตะกี้มันใครมาอ่อนอัวนำนั่นน่ะ
<laughs> ครับ เอา กะหวังว่าปู่ จะบังนิดเดียวนะครับสำหรับงวดนี้เนาะเพราะว่างวดบางนึงนี่ปู่บังหลาย ถ้างวดที่บ่บังเลยนี่ก็คือ805 3ตัวแตก
7070เนี่ย
งวด70นั่นก็แบบบ่บังคือกันครับ งวด70ก็บ่บัง พระอาจารย์บอกว่า70ล่างก็ออก70ล่างอีหลี นะครับส่วนงวด805นั่นก็ บ่บังเลยครับ ใครมาจำนวน3ตัวเป๊ะเลยนะครับที่
งวด 19 ก็บ่บังดิ
ร่วมใคร 19ก็บ่บังครับ
419นี่
บังแต่ที่แรกนี่ ว่าจะเป็นเลข4เลข 9
เป็นเลข 4เลข9มันก็มานำกัน
ครับ ครับ นี่แหละครับ
19 19 กับ14นี่เด้
ลักษณะนี่คือปูเพิ่นกับสีสลับกันไปแน่นะครับงวดนี้บังงวดนี้ว่าบังงวดนี้บังหน่อยงวดนี้บังหลาย
เพิ่นสิ เบิ่งนะว่าผู้ใดสิปึกคือจังหมู่เฮาเป็นอันนี้แอดนี่ล่ะปึกกว่าหมู่ แต่ว่า FC ได้หมดแอดน่ะปึกบ่เอาจักเที่ย
ผมว่า
เอาก็เอาน้อยๆ
บ่แม่นจังในความคิดของผมเด้อ ที่เพิ่นให้ลักษณะจังซี่คือผมนี่คำที่เพิ่นบอกว่าให้ค่อยเก็บกินไปเนี่ย ยังติดหูอยู่ตลอด
นั่นล่ะ
นะครับแล้วก็
แต่ว่า
บุญคนเฮาบ่ซ้ำกัน
อันนั้นตัว
ครับบุญคนเฮาบ่ซ้ำกันเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเพิ่นให้ตรงติดต่อกันหลายงวดนี่ก็คือเป็นไปบ่ได้ นะครับ
ก็ซ้ำตรงละไปแต่ว่าก็คือว่าน่ะผู้เพิ่น เนาะ
ครับ แต่ว่า <laughs> คักอยู่ดอกปูนี่โอ้ย เพิ่นอยู่ที่ว่าปูจะให้แบบใด
นั่นล่ะ
ครับ
ให้ซุงวดแต่ว่าเราเอาบ่เป็น
สำหรับปูภูมิ เอาบาดนี้ก็ <laughs> 10 กว่านาทีแล้วครับผมพระอาจารย์กะสิสมควรแก่เวลาแล้วนี่บาดนี้ผมก็สิได้ไป เบิ่งงาน
เอ
ครับช่วงนี้มีภารกิจส่วนตัว
อ บ้าน บ้านสิบ่ว่าจักเที่ย
หลายจักหน่อย
ว่าถึงเวลาแล้ว
เอายังบ่แล้วบ่ไอ้เฮ็ดอันนั้นบ่แล้ว
ยังครับยังบ่แล้วเฮ็ดงานยังบ่แล้วอยู่
แต่ว่างวดนี้คนมีโชคก็จักสิได้บ่ได้เพราะว่ามันบ่มี03นะ
งวดว่างหันว่างเหรอดิครับ03เอามื้อนี้พระอาจารย์สิไป หา
พระมหากลางป่า
ท่านพระมหาอยู่บ่ครับ ไปอยู่แม่นบ่ครับ
ไป
อ๋อก็คือหลังจากคนมีโชคกลับนี่ก็สิไปเลยเนาะ
โอ้ว่าสิไปตั้งแต่9 โมงพุ่นเนาะ
โอ้ยเอาเลยครับพระอาจารย์ไปซุมื้อรถครับผม
ว่าอีกแล้ว
<laughs> ให้ได้แนวมาฝาก FC เนี่ยเพิ่นถาอยู่หลายหลายตอนนี้
อาจจะไปตั้งแต่9 โมงบัดนี้คนมีโชคเข้ามาก็เลยบ่ได้ไป
ครับ ครับแต่ว่าสาริกาเรียกทรัพย์ สาริกาเรียกทรัพย์ที่ท่านพระมหาเพิ่นให้มา ก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้เหลือ ยังอยู่7อันนี่แหละครับ
มันเจน
สาริกาเรียกทรัพย์
เดี๋ยวนี้มัน อัน มหาลาภป่าพอดีมันเสียอยู่60 ดอก
อ๋อถ้าสมมุติว่า
เพราะว่ามันหมดแล้วมันสิเหลืออยู่นี่
ครับ
มันสิมีรุ่นใหม่อยู่ เพราะนั้นรุ่นนั้นมันเป็นไรคนไปกันนี่
อ๋อที่ว่ามวลสารมีเพียงพอสำหรับแค่60เป็นบ่ครับแต่ว่าถ้าเมิด60นั้นไปก็คือ สิเป็น อีกชุดหนึ่ง อิหยังก่อนเนาะผมจำบ่ได้
ตั้ง ชื่อ มหาโภคทรัพย์รับโชค
นาคามหาโภคทรัพย์รับโชคบ่ครับอ๋อบ่แม่นนาคาเนาะ
บ่แม่นนาคา
อ๋อถ้าจบจาก60นี่ไปก็คือสิเป็นมหาโภคทรัพย์รับโชคซึ่งขาดมวลสารของมหาลาภปราบพระวีไป1ตัว
มหาโภคทรัพย์รับโชค นั่นมันก็สิมันสิมีอยู่มันหมดตอนนี้บัดนี้คือสิหมดแล้วหมดชุดนี้ก็คือหมด
อ๋อ ครับแต่ว่าก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าจะแล้วเสร็จตอนใดนะครับ
แต่ว่ากันสิอีหลีก็
อิหยังเกาะ
เมษาพุ่นล่ะบัดนี้
มหาหยังเกาะ
มหาโภคทรัพย์รับโชค
อืมคือยาวแต่จะจำได้บ่เนาะ
ครับ
มหาโภคทรัพย์รับ
คาถาตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ครับคาถาตัวเดียวกัน
โชค
เอา กะ สิรบกวนพระอาจารย์เท่านี้ตัววันนี้พระอาจารย์ก็สิเดินทางไปทั้งหน้า
ว่านี่เที่ยที่ห้า
ครับ
บ่สมควรแก่เวลาเที่ยวนั่นอาจารย์
มันจะฮอดเก้าเที่ยพุ่น โพดสวรรค์ท่านโดนล่าแล้วอาจารย์ล่าแล้ว
เดี๋ ยวก็ล่าแล้ว
บ่ไปเที่ย
ล่าบ่ไปยังเทื่อ เอาครับผมวันนี้ไปอีหลีครับผมครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
เอาสาธุสาธุ